สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ วันนี้เป็นวัน Happy New Year นะครับ 1/1/2555 นะครับ เราจะมาเล่น Single Player ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ที่ก็โอเคนะครับ พอดีเมื่อกี้ไปเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนเล่นนะครับ Minecraft นะครับ 1.0.0 นะครับ แล้วเราจะมาเล่น Single Player กันเลยนะครับ โอ้ยทำไมว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค สร้างหลาย world แล้วลบให้หมด ครับ Create New World นะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราแต่ที่หน้าที่นี้เราจะใช้ว่า Echo นะครับ Echo นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค so we are นี่คือ hardcore คือเราแบบ one life only ก็คือเราสามารถตายแล้วก็ตายเลย แถมมันจะปรับเป็นระดับยากตั้งแต่แรกเลยนะครับ และ one life only นะครับ เมื่อเราตายปั๊บ save นี้ก็จะถูกลบทันทีนะครับ นี่คือแบบ creative creative คือแบบทุกอย่างเป็นฟรีหมดเลยนะเรามีของกินฟรีทุกอย่างเราก็ไม่ตายด้วยทำยังไงฟรีไฟวิ่งอะไรว่าไปนะ นี่คือ survival mode นะ คือเราต้องช่วยตัวเองนะ ไม่ใช่ช่วยตัวเองอย่างนั้นนะหมายถึงว่าให้เราแบบต้องทำคาบของตัวเองมีชีวิต มีความหิวอะไรเงี้ยเราต้องบริหารให้ถูกนะ ไม่งั้นเราก็ตายได้ แต่ตายนี้มันไม่เหมือนกับ hardcore mode นะ hardcore คือตายแล้วตายหาเลยนะครับ ส่วน survival คือตายแล้วยังเกิดใหม่ได้นะครับ ลองกด more world option ดูนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้มาก แต่อันนี้ไว้ใส่ seed นะ seed ที่แบบสมมติผมจะใส่ว่าโทโลโลเข้าไปนะ โอเค กด done แล้วกด create new world คือที่ seed แบบเมื่อกี้จะเป็นยังไงนะ เราอยากจะใส่มั่วมันก็มั่วไปเลยนะ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการแบบ ถ้าต้องการ seed จริงๆนี่จริงเราก็ใส่ไปหาที่ minecraft -seed .net นะ นี่คือ seed โทโรโลนะ seed โทโรโลคือ seed snow นะเนี่ย นี่คือ seed โทโรโลเอาไปใช้กันได้นะครับ สวยดี นี่คือน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งไว้ใช้ทำอะไร ก็ถ้วยทุบ แล้วมันก็จะเป็นน้ำ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็ง จากนั้นเดี๋ยวมันก็จะ เร็วสิ เร็วเร็วเร็วโอ้ไม่ได้เป็นวะเดี๋ยวเราคอยดูนะ ก่อนเราไปตัดไม้กันดีกว่า ของทุกอย่างของเกมนี้คือต้องเริ่มจากไม้นะ ทุกอย่างเลยไม้ ไม้ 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 แกะไว้ทำอะไร แกะไว้ฆ่านะ <laughs> ตามจริงต้องมี iron นะ ถึงจะไม่ต้องฆ่านะ ฆ่าไว้เพื่อทำอะไร เอาทำเตียงนะ ขนแกะอีกนั่นเองนะ นี่ขนแกะ มันคือวูลนะ เนี่ย หรือไม่ถ้าสมมุติเราไปฆ่าชอบฆ่าแมงมุมอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ได้พวกใยแมงมุมมาเยอะ ก็สามารถเอามาวางเป็นสีช่องก็ได้นะ วางสีช่องติดกันเลยนะ เราก็จะได้เป็นวูลเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกับขนแกะเป๊ะๆ ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันเมื่อก่อนคือเวลาเราทุบอ่ะนั่นไง เห็นไหมครับรูเมื่อกี้หายไปแล้ว เพราะอากาศมันหนาวมาก มันเลยเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่คือความพิเศษของ snow นะ อันนี้คือต้นดอกไม้นะครับ เอาไว้ทำสีอย่างนี้นะครับผม วิธีการทำดอกไม้ก็คือเราก็ แกะก่อน เราก็แค่เอาผงกระดูกที่ได้จาก skeleton นะครับ เอามาวางเอากระดูกมาวางไว้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะไปเป็น bone meal นะ เป็นปุ๋ยนะครับ เอาขนแกะของเจ้ามาซะดีๆ เลย2อันแล้วนะ เตียงเราต้องใช้ถึง3อันนะ อันนี้คือหมูนะ แกะดำอนุรักษ์เอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาฆ่าเจือนทีหลังนะ หมู เกมนี้เนื้อที่มันเพิ่มความหิวน้อยที่สุดคือเนื้อปลานะ ส่วนรองลงมาก็คือชิคเก้นนะ ไก่นะ แล้วก็มาเป็นหมูนะ จากนั้นก็เป็นวัวนะ วัวจะดีที่สุดเลยนะ สเต็ก นี่คือเนื้อพอกธรรมดานะ เอาพอกมันตีต้นไม้ก็ได้นะ พอกจะไม่บอบช้ำแม้แต่นิดเดียวนะ ตอนนี้เราได้แค่ขนแกะแค่2อันเอง ต้องการ3อัน เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิป co-op หรือ multiplayer นะครับ แล้วเราก็จะเปิดเซิร์ฟให้ทุกท่านเล่นด้วย ก็มาศึกษาหรือว่ามาเล่นกันได้นะ มากดมั่วๆระเบิดบ้านคนนู้นที คนนู้นคนนี้ทีนะ คนนู้นดิ แล้วคุณก็จะโดนแอดมินแบนนะ <laughs> อันนี้คือแกะอีกตัวนะ แกะอยู่เป็นฝูง ฆ่าตัวนี้ดีกว่า เอาคนแกะไหมฆ่าซะดีๆ อิชอิช เราก็ได้ขนแกะ3มานะ ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้ว ขุดมันกระต๊อบอยู่ดีกว่า นั่นคือวัวนะ นั่นน่ะ นู่น สเต็กเป็นเนื้ออะไรที่ดีมาก อ่ะ กินดิบๆได้นะ แต่ไม่เอาอะท้องเสีย ท้องเสียมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ตรงนี้แหละ ขุดแม่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะทำ snowball นะ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวปัญหามันจะเริ่มมาเลยนะ มันยังไม่มาสักที โอ้ปัญหาไม่มา เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาปัญหามันเองนะ เดี๋ยวแล้ว ก่อนก็เอาไม้เนี่ยมาวางไว้ในช่อง crafting นะ เราได้ wooden plank 4 อันนะ จากนั้นก็มาวางตามช่องอย่างนี้เลยนะหรือเราจะ stick มาวางก็ได้เราจะได้ขนแกะนะ นี่คือโต๊ะ craft โต๊ะ craft ใช้ทำอะไรโอ้ย craft ของไง เดี๋ยว ปึ๊บโอเคเพราะว่า ช่อง craft ของเรามีแค่4ใช่ไหมครับแต่นี่มันมีถึง9ช่องทำให้สะดวกขึ้น ดินไม่รู้ว่าไปทำอะไร เอ้ยไม่ใช่ดิ เราจะได้ wooden plank ไปนั้นแล้วก็มันทำวางแล้วตั้งอย่างนี้นะเราจะได้ stick นะ เอาวางอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะเราก็จะได้ shovel นะ ทำอีกแต่คราวนี้วางเป็นอย่างนี้แทนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจะได้ wooden pickaxe นะครับจากนั้นก็จะมีเสียงดนตรีขึ้นมานะครับ wooden pickaxe ไว้ใช้ทำไมขุดยังไง เราก็จะได้ snowball นะ snowball มีดียังไงเอาไว้ปาเล่น หรือถ้าเราเจอ pumpkin เราก็สามารถทำสิ่งประดิษฐ์ก็ได้นะ เป็น utility ไว้เฝ้าบ้านนะน่านี่เราก็ได้โครงบ้านนะวิธีการทำประตูนะ วางปุ๊บปุ๊บ wooden plank มานะเราจะได้วางอย่างนี้นะ เข้าไปได้แล้ว wooden door วางปึ๊บ โอเคนะตอนนี้เราต้องการหาหิน เอามาทำเตา นี่ไงปัญหาของเรานะ คือถ้าสมมุติเจอหินเราทำไงเราก็ใช้ pickaxe ที่ผมสอน craft ไปเมื่อกี้นะ ขุดมันออกแม่งเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว อยากกินเนื้อดิบแต่ไม่กล้ากิน ขุดนะขุดนะครับขุด ตอนนี้ขอส่งมา10 กว่าอันนะ เอามาทำเตาแล้วก็เอามาทำเครื่องมือใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันเริ่มมืดแล้วนะเพราะว่าแสงมันไปไม่ถึงนะ เราได้10 อันแล้วความจริงมันไม่พอหรอกเดี๋ยวก่อน วางให้หมดเลยนะยกเว้นตรงกลางนะเราก็จะได้เนี่ย คือให้เราใส่ของไปเผาได้นะเนี่ยเราก็จะได้ furnace แล้วนะ เนี่ย เอาวางซ้อนกันได้นะ แล้วก็เผาไม้กันนะ ปึ๊บ เก็บไม้ไว้นิดนึง เฮ้ยมันมีอยู่แล้วเนี่ย คาบ stick ไว้ก่อน เดี๋ยวนะ มันก็เร็วได้แค่นี้นะครับทำจ่ายทำจ่าย นี่คือเครื่องมือแบบไม้กากๆนะครับ นุบนุบ ทีนี้คุณก็จะเห็นว่ามืดลงนะ เนื่องจากมันเผาเสร็จแล้วเราก็ไปเอามันมาเลย นี่คือชาโคนะ เก็บไว้ย่างเนื้อหมูกัน แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้ด้านบนนะ แล้วก็ โอ้ย มันแหลกอ๋อ โอ้ยอย่างนี้นะ เราก็จะได้ทอชเสียนะเขาเลยใช้ทำไม แปะ แล้วก็วางไว้ในบ้านอีก2อันนะ อีกอันนึงไม่ใช่ทำไมไปแปะหน้าบ้านอีก ย้ายมาปึ๊บปึ๊บเอาอ้าว พืบแทน เพราะตอนนี้เราไม้เราไม่ค่อยมีนะ โอ้เผาอย่างดิ เราจะได้เนื้อแล้วนะครับ อ้าวใช่ไหม เรากินก่อนกันก่อนเลยนะ โอ้ ไปครับ ถ้าเป็นเนื้อวัวมันจะเพิ่มเยอะกว่านี้ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ ค่ำแล้วนะ ตอนนี้ตอนนั้นเราต้นไม้ ตอนนี้เราต้องไปตัดไม้อย่างเดียวนะ ไม้ เราสามารถทำขวานได้นะครับ ขวานก็นึกถึงภาพขวานนะครับ เดี๋ยวไปสอนดีกว่า เดี๋ยวตัดไม้ก่อนอันดับแรก รีบตอนนี้ผมรีบ เดี๋ยวมันมืด ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคนะ ไม้5อัน ต้นไม้ก็มีต้นไม้นะ แต่รู้สึกจะไกลบ้านเกินไป โอ้ มี บอกเลยที่บอกก่อนเลยนะว่าเราต้องเอาไม้มาเยอะๆเลยนะ จากนั้นเราก็จะเจอพัมกินเป็นฝูงเลยนะ จะลองช้าอยู่ใหญ่ ขุดแม่งให้หมดเลยเดี๋ยว ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันต้องไม้พึ่งไม้เดี๋ยว เราจบคือแรกเราก็จะจบคลิปแล้วไป multiplayer ต่อเลยนะครับ นี่ไง pumpkin นะ ขุดเอาไม้หมดเลยนะ มันก็แกะแล้วก็จะมองเรานะว่า เอาอาหารของเราไปนะอ๋อไม่ใช่ pumpkin แต่มันจะเจอได้ยังไง แล้วแต่ดวงนะ seed นี้เจอแน่นอนครับ นี่คือ seed นี้ seed ถ้าสมมติคุณเอาไป generate มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ มันจะไม่มีวันเปลี่ยนนะ โอเค ถ้าสมมติใส่ seed ผิดก็ตัวใครตัวมันนะ ตัดไม้สัก2-3ต้นนะ อีก2ต้นดีกว่า โอ้ย ประทัดมาเลยตอนนี้เนี่ย alright อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มืดแล้วนะ ได้มา15อันคุ้มแล้วแหละ วิ่งวิ่ง go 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 หลังจากนั้นเราก็จะเจอปัญหานะคือเราหลงนะ <laughs> คิดอายแล้วไง เจอบ้านเราแล้ว my home บ้านรูปทรงแปลกๆ เราก็จะเอาทำการทำคาบเตียงกันนะโดยการเอาทำเป็น wooden plank นะ10 อันนะมาวางไว้ด้านล่าง3แบบนี้ครับคือด้านล่างมันต้องเป็นโครงที่แข็งใช่ไหมครับด้านบนเป็นยังไงนุ่ม เนี่ยเลยเบสครับ เบสนะไม่ใช่เบ วางเลยดีกว่า โอเคนะเราก็จะได้ที่นอนแล้วนะ ทีนี้เราจะมาทำกล่องเก็บของนะปุ๊บปุ๊บ กล่องของทำยังไงเอามาวางไว้เหมือนเตาแล้วแค่แต่อันนี้ใช้ wooden plank แทนนะ wooden plank นะ คือ plank แต่คือไม้ที่เราเอามาคราฟจาก wood นะให้เป็นอย่างเงี้ย ก็เอามาทำ เราก็จะได้ chest มันช่องได้แค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเผื่อจะของไม่พอ2อันเลยปุ๊บเราจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้สโนว์ก็ตกแล้วนะ pumpkin ไม่ใช่ทำอะไรข้อที่หนึ่งใส่หัว มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรครับเพราะมันคือ pumpkin นะ ทีนี้เราสามารถทำให้มันดูดีดูเท่ขึ้นได้นะโดยการcharcoal ก่อนนี้ทำข้อผือก่อนนะ ปุ๊บ เฮ้ยเราจะไปจัดเปิดทำไมเนี่ยแล้วก็วางนี้ไปแบบฝรั่งนะที่เทศกาลฮาโลวีนนะปุ๊บ เราจะได้นี่เจโอโรเตียนมั้ง ทำยังไงดีมันวางกับมันต้องวางกับพื้นอย่างเดียวนะวางบนอากาศไม่ได้ครับอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต่อ <laughs> แล้วก็วางนะ ก็ทุบ นะเราก็จะได้ประดับสิ่งของนะโอเค วิธีการทำ pumpkin seed ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยไอ้ที่เนี่ยคือ pumpkin seed เอาไปปลูกได้นะ ชิบหาย โอ้ยเซ็งเลย วิธีการทำขวานคือวางแบบเมื่อกี้เลยคือมือนี่คือขวานนะ คือขวาน stone axe นะครับส่วนนี้คือhoe นะไว้พวกคล้ายๆพลั่วที่มันช่วยทำดินให้มันดีอ่ะ อันนี้คือที่ขุดนะ อันนี้คือจอบนะ ส่วนวิธีการทำดาบ มันมีที่จับส่วนด้านบนจะเป็นแข็งหมดเลยใช่ไหมก็นี่ไง ดาบ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะ โดยการนอนและตื่นขึ้นมาเช้านะนอน เวอร์ชัน 1.6.6 มั้งครับที่มันมีเริ่มต้นมีการนอนนะนี่ก็สว่างแล้วนะ อ๋อสว่างแล้ว สว่างเรามาดู morning กับพระอาทิตย์กันนะ นั่นคือพระอาทิตย์นะ นั่นคือพระจันทร์พระจันทร์เอาพระจันทร์หาย ช่างแม่งนั่นคืออาเบะไอ้ซอมบี้กับ skeleton นะกำลังโดนเผานะ นั่นคือวัวนะวัวนั่นวัวด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับกับพระอาทิตย์รูปสวยงามนะครับ ครับสวัสดีครับ